Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night.
ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมชนสเต็ปโยกเหมือนเดิมนะครับผมเกมนี้เรามากับ Florentino อีกแล้วนะครับผม เกมนี้เราอยู่ใน rank Overlord สามสิบแปด ดาวนะครับ ก็ค่อนข้างจะแบบว่า ตึงเปี้ยๆหน่อยนะครับผมเออ สำหรับผมนี่ก็เปี้ยแล้วสำหรับคนอื่นเขาอาจจะแบบว่ายังไม่เท่าไหร่นะ ถ้าอยากตึงกว่านี้ก็ต้องขึ้นไปให้ถึง Supreme เกิน Supreme ขึ้นไปนู่นนะครับผม แต่ว่า ปัญญาเราเอ่อฝีมือเรามันเล่นได้แค่นี้นะ เราก็อยู่แค่ Overlord ก็พอแล้วนะครับผมเราอย่าขึ้นไปติ๋มอยู่ใน Supreme Supreme เลยนะครับเราติ๋มอยู่ใน Overlord ก็พอแล้ว จริงๆผมอยากจะไปอยู่ rank อ่า rank Con ต้นก็พอแล้วเออ Commander ดีกว่าง่ายดี จะได้ไม่ต้องมาแบบหัวลงหัวร้อนนะครับผม ถ้าเปล่าแล้วผมว่ามันน่าจะหัวร้อนกว่าเดิมว่ะ ก็อีกไม่กี่วันเนี่ยมันก็จะ re-rank แล้วนะครับผมเราก็ อย่าไปซีเรียสนะครับเล่นเกมก็ อย่าไปจริงจังมากนะครับผม สำหรับผมไม่ได้จริงจังครับแค่แบบว่าหัวร้อนเฉยๆ ต่างกันตรงไหนวะ ต่างนี่ เออ หัวร้อนก็หัวร้อนนี่เออจริงจังก็จริงจังนี่มันจะไปเกี่ยวกันได้ไงอะโหล พูดไปเรื่อยอะ <laughs> เออก็พูดไปเรื่อยนะครับผมเวลาชนะนี่ก็แบบโอ้โห ดีใจดีใจแบบโอ้โหเฮ้ยชนะได้ไงวะอะไรเงี้ยเกมพงเกมพลิกโอ้โหตื่นเต้นชิบหาย พอเวลาแพ้ดูแม่งเฮ้ยช็อตนี้ไม่น่าเนี่ยช็อตนั้นไม่น่าเข้าช็อตนี้ไม่น่าเล่น นะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ผมเชื่อว่าหลายคนก็เป็นอย่างนี้นะครับผมไม่ได้เป็นคนเดียวผมว่านะ เรื่องของกูเป็นคนเดียววะเนี่ยเฮ้ยชิบหายละกูเป็นคนเดียวไงวะเนี่ยตายละ ยังไงยังไงเออเจ้าป๊อบชิปหาแล้วอันติสวนนี่ครับมาดิก็มาดิครับปาดอกเข้าหัวตายหนึ่งตัวแล้วครับผมจะว้าวว้าวเพื่อนมาโอเคครับสวย ดีแล้วเพื่อนมารับแม่ นึกว่าข้างล่างจะมีประเด็นจะว้าไปซะหน่อย เฮ้ยมันเอาดาร์กป่าวะ โอเคมันเอา dark จริงๆด้วยอ่ะฮัลโหล ไม่ให้ครับตีเอาเอ้เฮ้ยเจ้าป้ามันกระโดดนี่กูมี flicker ครับผมไปไหนครับเอาจะจ้าแล้วได้ด้วยไง ยังไงครับเอนโซ เอนโซเหรอไปเจ้าฮู้ชิบหายแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ย โอ้ no โอ้โอ้โอ้โหสตาร์ทส้นตีนเลยขนาดขนาดนี้เนี่ยโอ้โอ้ มัวดอกกูไปไหนวะโอ้เดินไม่ออกโอ้ โอ้เอาเอาเอออืม ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้นเลย ไฟนี้ไฟนี้กูขึ้นเลยกูทำอะไรวะเนี่ยฮัลโหลเออ เกมมันบั๊กหรือเปล่าวะเมื่อกี้ ผมว่าเกมแม่งบั๊กว่ะเออ ไอ้เจ้าอีกแล้วแม่งโอ้เกมเกมบั๊กอีกแล้วครับทุกคนโอ้ เออเฮ้ย เฮ้ยอย่ากูจะรั่ววะกูทำอะไรวะแม่งเอ้ย เฮ้ย ผมว่า จบเกมนี้ผมต้องรีเกมว่ะผมว่าเกมแม่งบั๊กว่ะ ไอ้เอ้ย ผมว่าทีมตรงข้ามมัน มีของดีนะผมว่ามันจังหวะดีเกินไปเวลาผมใช้ skill อะไรเงี้ย แม่งอันเอนโซแม่งเสือก เสือกพุ่งเสือกพุ่งตอนกู ulti เอาใหม่ดิเอาใหม่มันจะเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้วโอ้โห โอ้โหกูตายอีกแล้ว กูเพิ่งเกิดมากูตายอีกแล้วอะไรวะเนี่ย เฮ้ยเกม ไหวปะเนี่ย อะไรวะ ยังยัง ยังยังไม่หยุดอีกยังยังไม่หยุดว่าวอีกอ่ะเออ ยังยังไม่หยุดว่าวอีกนะ สามตัวแล้วนะเฮ้ย พอแล้วมั้ง โอ้โห แค่สองตัวกูก็เขินตายแล้วแม่งตัวที่สามโอ้ อะไรมันจะพลาดขนาดนั้นวะ เกมนี้ผมจะซวยอะไรขนาดนั้นแกแกซวยก่อน ไปไหน ไปไหนกูตาม ตาม flicker ติดกำแพงไปอีกทีนึงไปไงตีธรรมดาก็ตาย เกมนี้มันเป็นอะไรวะ โอ้โหเล่นไม่ออกเลยว่ะเกมนี้โอ้โหจบแล้ว ตายแล้ว ลงไปอยู่ commander ดีกว่า สบายใจกว่าเยอะ ดูจากทรงแล้วเกมนี้เสียดาวเพราะผมแน่นอน ถ้าดาวรถไม่ต้องสงสัยนะครับเป็นเพราะผมเองครับฮัลโหล เฮ้ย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 เทล แล้วออยผมโหนไปแล้วไง ยังไงไม่ได้นะครับผม กาลีกาฟื้อกาลีกาลีกาฟื้อเดี๋ยวเจอ เอ็ม สิบหก เหรอ ต่อให้ก่อนเลยเฮ้ย แม่งอยู่ในป้อมมันมึงอยู่ไปกูไม่เอามึงหรอกกูก็พูดไปงั้นน่ะ ป้อมมึงตีแรงเกินอ่ะ กูไม่เข้าไปหรอก เจ็บและจำคือคนนะครับ เจ็บแล้ว ทน คือใครไม่ใช่กูคนหนึ่งอะ <laughs> เออเจ็บแล้วไม่ทนหัวร้อนเลยอืม เวทแม่งให้หมดป่าเปิด ไม่ให้แม่งฟาร์ม บัฟเบิบรอให้หมดครับผมสวยได้มาหนึ่ง ผมได้ทอยละ เอฟ สิบหก มากูไม่กลัวมึงแล้ว เอฟ สิบหก อ่ะ เดี๋ยวรอตบเทลหน่อย เฮ้ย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 โอ้โหหมด ทีมกูไปหมดแล้ว แต่ว่า จังหวะนี้เออจะปั๊บมันฟิกแล้วครับผมว่าผมมาแล้วป่าจะชู้มาทำไมวะเนี่ยโอ้ เอา โอ้โหพอกูมาตรงนี้เคนแม่งไปโผล่ข้างหลัง ผมว่าไอ้เคนตัวนี้แม่งชักจะน่ารำคาญละ เออ มันหายตัวแล้วมันหายตัวแล้ว มึงโดดมาหากูเนี่ยมาเลือดกูเต็มเฮ้ยชับปั๊บปั๊บปั๊บใครเอ่ย ใครเอ่ยใครเอ่ยมามามันมามันมาจริงแล้วมันมาจริงด้วยไง แล้วจุกอีกกูจุก โอ้มันวิ่งเร็วจังวะ จุกก่อนจุกปั๊บปั๊บซ้ายขวาจะเฮ้ยเจะเฮ้ยยังโดนได้ไงวะเนี่ย flicker โอ้โหยังไม่โดนอีกโอ้โห ulti กู bug ละกูว่า ulti กู bug ละเกมเนี้ย มาดิครับมาดิเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ไม่ได้แล้วกูถอยก่อนดีกว่าเบี่ยงโซ่อ้า อย่าเฮ้ย เฮ้ยกูว่าเกมนี้แม่งฟอร์เรนแม่งตัวฮาว่ะชัวร์เลยเออ นี่มันฟอร์เรนตัวฮานี่โอ้โห ใครไม่รู้จักฟอร์เรนตัวฮาก็โปรดรู้จักไว้นะครับนั่นก็คือชนสเต็ปโยกนั่นเองนะครับผมฟอร์เรนตัวฮา ไอ้เหี้ยแม่งฮาจริง ไอ้เหี้ยสี่ตัวกู ulti ไม่โดนสักตัว ตัวแรกยังไม่เวลสี่ ตัวสอง ulti วืดไม่ถึง ตัวสามก็ยังวืดอีก เมื่อกี้กูยังวืดอีกกูสา flicker สรุปคือ flicker กูไม่มีประโยชน์อะเกมเนี้ย flicker ไม่ได้ช่วยเลยโอ้โห จบแล้วเกม เฮ้ย ผมว่านะเกมเนี้ยมันแปลกๆว่ะ มันเหมือนจะมีกลิ่นว่ะเออ ผมว่าแม่งมีกลิ่นว่ะเกมเนี้ย ว่ากูแพ้แน่ๆเลยรถสงสัยน่าจะเป็นตี้รถดาวนะครับผมตีนี้ ไม่ได้รถเพราะทีมนะรถเพราะผมนะ <laughs> เออ รถเพราะผมนะครับผมเล่นอะไรวะเนี่ยฟอร์เรนตัวหานี่หว่าเฮ้ย ไม่รู้อะกูตีบ้านอย่างเดียวกูฆ่าไม่ได้กูตีแต่บ้านนะเอามาเลย ตีไปตีไปมันบวกกันอยู่เราตีป้อมนะครับตีตี ตีแต่บูรีบกลับครับผม มันเล่นเวทรอมันเล่นเวท รอดิอะไรวะอีกนิดมันอะไรวะสเลม เลมจ่าพี่มาแล้วแม่งกระโดดอีกโอ้เอ้า ปลาดอกอย่างข้ามอะไรวะมันจะปลาดอกโดนกี่โมงวะเฮ้ยโอ้ เอ้ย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 มันยิงยิงเหรอหืมหืม เฮ้ยพระเจ้ากดดาบกันนะเมกก่อนครับผมฮัลโหลกูต้องเอาตัวนึงนะกูไม่ยอมตายฟรีหรอก เฮ้ย มึงไม่ตายวะอู้ อะไรวะ เฮ้ย damage กูมันไปไหนหมดวะเนี่ยโอ้ออก damage ชิ้นเดียวถาม damage ไปไหน เกาะสะท้อนไม่ได้ช่วยเลยเลยเนี่ย อะไรกันวะ เฮ้ยมันตายกันยากยังวะอู้ แล้วแม่งอยู่กันสามสี่ตัวไงแล้วกูอยู่คนเดียวโอ้โหระยะไกลทั้งนั้นด้วยโอ้โห เทลระยะไกล สลิมระยะไกล กาลีระยะไกลโอ้โห แต่ละตัวแม่งดีๆทั้งนั้น เฮ้สลิมแม่ง สลิมมันมีดูดใหญ่ปะ ผมต้องออกตัดเลือดนะครับผม ออกตัดเลือดซะหน่อยนะ เอนโซเนี่ยมันดูดเลือดหรือเปล่าวะผม ไม่แน่ใจวะ ไม่รู้ skill มันเลยรู้แค่ว่าแบบมันมันโดนเบาแค่นั้นเองนะครับผมรอแม่งก่อนเลยเอาได้หนึ่งตัวครับผมจังหวะนี้ กลับมาข้างหลังครับจะปลาดอกดักแมงไม่มาครับผมแต่ว่ามันตีธรรมดา เกมนี้ฟอร์เรนสายตีธรรมดาครับผม ตัวฮาฟอร์เรนตัวฮา อืมมึงทำให้กูดูแย่ฟอร์เรนอ่ะอ้าวฟอร์เรนบอกมึงบังคับกู ไม่ใช่กูบังคับมึงครับเออฟอร์เรนมันพูดในใจนะแต่ผมได้ยินไง เกมนี้แม่ง เหมือนผมมาทำอะไรวะ เหมือนผมไม่ได้มาเล่นอ่ะเหมือนผมว่าแบบ มาขายฮาเออ เฮ้ย เฮ้ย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  อ้อมดิ อ้อมนี่เห็นเหยื่อแล้วก็ต้องอ้อมนี่ จ๊ะเอ๋ รอเทลก่อนเออเจ้าโหแม่งตายก่อนเลยกูรู้กูไปเอากาลีก่อนดีกว่าเนี่ยเอาอีกแล้ว โอ้ยตัดสินใจไม่เฉียบขาดเลยอะอะไรเนี่ย โอ้ ไปแล้วครับอ้อยผมโหดไปไม่ได้นะครับผม แต่ว่าแต่ว่าตรงนี้มีประเด็นแล้วผมมาแล้วฟิกเกอร์โดนแล้วรอบนี้กูโดนแล้วเออ ulti กูโดนแล้วรอบนี้เออ แม่ง กว่าจะโดนตายไปห้าตัวเย็ดลูก โอ้ จบได้ไหมน่าจะจบนะ จบเถอะกูขอร้องแล้วจบเถอะจบเถอะจบเถอะ เคนเหรอแม่งใส่กูจังเลยแหมต้นเกมอะ หายตัวมาตบกูจังเลยฮ่า ตีป้อมครับจังหวะเนี้ยกูไม่เล่นแล้วเกมเนี้ย กูฮาพอละเกมเนี้ย <laughs> โอ้ฮาจัดเลย อะไรวะ นี่กูอยู่โอเวอร์ลอดแต่เป็นจริงป่ะนะเฮ้ย เอ เกมนี้น่าจะเป็นอ่า rank rank Diamond นะครับ แฝงตัวอยู่ใน Overlord นะครับผมเออ ซีซั่นนี้ก็คงยังไม่ Supreme มากูดูจากทรงแล้ว ถ้าขืนเล่นแบบนี้ไม่มีไม่มีคำว่า Supreme ครับผมมีแต่คำว่าซูชิครับ <laughs> นิ่มนิ่มจัดเลยโอ้โห แต่ว่าเกมนี้เราก็ยังผ่านมาได้นะ มันเป็นไปได้ยังไงวะ เฮ้ยแต่สกอร์เรามันไม่ได้แย่นะทำมันเล่นมาแล้วก็ใกล้ๆเคียงกันอยู่แหมไม่ได้ทิ้งกันห่างเท่าไหร่ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามแล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะครับผม สำหรับวาจาใดไม่สุภาพต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับรักทุกคนเหมือนเดิมนะครับผม จุกู